เรื่องเล่าอาถรรพ์ คืนนี้เสนอตอน ต่อผมเฮี้ยน เจ้าของเรื่องนี้ ชื่อคุณแตน ซึ่งเป็นนามสมมุติ เป็นนักศึกษาปีหนึ่ง โดยอาศัยอยู่ที่หอพักกับเพื่อน พอดีมีอยู่วันหนึ่ง คุณแตน จำเป็นต้องกลับบ้านนอก พอกลับไปถึงบ้านในคืนนั้น ฝนก็ตกหนัก ไฟก็ดับ แม่ ก็เลยจุดเทียน มาไว้ให้ เพื่อจะได้มองเห็น ในระหว่างที่ไฟดับ แล้วตอนที่คุณแตนนอนอยู่ จู่ๆก็มีแมวมาชนเทียนที่ตั้งไว้จนล้ม แต่คุณพระช่วย เทียน มันล้มมาใส่ผมคุณแตนไหม้ไปพอสมควรแต่คุณแตนไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร ทำให้คุณแตน จำเป็นต้องตัดผมสั้น ด้วยส่วนตัวแล้วคุณแตนไม่ได้เป็นอะไรมากไม่ได้แคร์อะไรมากเกี่ยวกับผมสั้นหรือผมยาว แต่แม่ของคุณแตน ไม่ชอบ จึงพาคุณแตน ไปต่อผมที่ร้านเสริมสวยร้านหนึ่ง และหลังจากต่อผมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณแตนรู้สึกชอบมากเพราะผมยาวและหอมพริ้วสวย แต่ตอนที่คุณแตนกลับมาสระผมที่บ้าน ตอนที่สระ เหมือนผมหลุดติดมือมาเป็นกระจุกกระจุก แต่ก็ไม่ได้หลุด คุณแตน ก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าคงยังไม่ชิน แล้วบางที ตอนสระผมคุณแตนกลับรู้สึกว่าเหมือนมีมือใครอีกคน เข้ามาช่วยสระอยู่ตลอดเวลา แต่คุณแตน ก็คิดว่า คงจะคิดไปเอง จนกระทั่งไปนอน คุณแตนรู้สึกเหมือนมีคน มากระตุกผมอย่างแรง จนเพื่อนต้องถามว่า แตน แกนอนละเมอเหรอ ทำไมกระตุก ในคืนต่อมาก็เป็นอีกแต่คราวนี้ กระตุกแรงมาก จนเจ็บร้าวไปทั้งหนังหัว แต่คุณแตน ก็พยายามคิดว่า คงจะเป็นเพราะนอนทับผม แต่ในคืนที่สามนี่แหละ คุณแตน ต้องสระผมอีก คราวนี้ ผมที่ต่อมาหลุดออกมาจริงๆ ถึง2หรือ3ช่อจนคุณแตนตัดสินใจแล้วว่า จะไปเอาออก เพราะเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดี จนกลางดึก ได้ยินเสียงเพื่อนกรีดร้อง คุณแตนก็ตกใจตื่น ถามเพื่อนว่าเป็นอะไร เพื่อนคุณแตนเล่าให้ฟังว่า ตอนที่นอนอยู่ เหมือนมีคนมานอนคั่นกลางระหว่างคุณแตนและเพื่อน แต่พอสายตาสั้น เลยไม่แน่ใจ และไปหยิบแว่นตามาใส่ ก็ไม่เห็นมีใคร จึงลุกเข้าห้องน้ำ พอเดินเข้าห้องน้ำ ก็เห็นร่างผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังดึงผมออกจากรูท่อระบายน้ำ แล้วก็เอามาแปะที่หัวของตนเอง ที่ผมสั้นเกรียน แล้วพึมพำมาว่า ผมกู ผมของกู มึงเอามา เพื่อนเห็นอย่างนั้น รู้แน่ว่าไม่ใช่คน เพื่อนเลยกรีดออกมาอย่างสุดเสียง จนทำให้คุณแตนสะดุ้งตัวตื่น และคืนนั้นคุณแตนและเพื่อน ก็ไม่ได้นอนอีกเลย พอรุ่งเช้า คุณแตนรีบพาเพื่อนไปหาแม่ และก็พากันไปที่วัด หลวงพ่อบอกว่าไปเอาของเขามารู้ไหม เขาไม่เต็มใจให้มา จากนั้นคุณแตนพอทราบคำจากหลวงพ่อก็ตกใจ คุณแตน ก็รีบถอดผมตัวเองออกตรงนั้น แต่ก็ต้องตัดผมตัวเองออกไปด้วย เพราะว่าถอดไม่ออก แล้วหลังจากนั้น แล้วก็ให้หลวงพ่อทำพิธี กรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้หญิงคนนั้นซึ่งเป็นเจ้าของผมที่ต่อมา และผู้คุณทุกๆคน ที่ต่อผมมา คุณแน่ใจได้ยังไงว่า จะไม่ใช่ผม ของคนตาย และนี่ก็คือเรื่องราวสั้นๆที่คุณแตนนามสมมุติได้มาเล่า และถ่ายทอดประสบการณ์ขนหัวลุก ให้ทุกคนได้ฟัง หากคุณผู้ชม ชื่นชอบคลิปนี้ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลอนๆจาก เรื่องเล่า อาถรรพ์